อ่าสวัสดีครับ อันนี้ช่องของผมนะครับก็ แนะนำการทำอ่าเก้าอี้นะครับแบบง่ายๆ ของเหลือใช้นะครับ อ่าเราเข้าอู่ไปแล้วเนาะเก็บมาเขาโยนใส่กระบะรถมานะครับ แล้วก็
เดี๋ยวพอนั้นเราสลับเรื่อยๆ
เราเองก็เอามารวมๆกันไว้นะครับ
สลับหัวต่อเนี่ยเรากลับไปตรงทิ้งกลับตรงทิ้งกลับตรงทิ้งตรงทิ้ง
เราก็ไม่รู้จะทำอะไร ขายถูกไปนะครับอ่าพ่อค้าเศษเหล็กมา
เออเดี๋ยวให้ต่อมันอยู่ทางเดียวกัน
ก็
กันตรงกัน
ราคาถูกนะครับทีนี้เราเองเราก็นำ
ตรงที่เราต่อ โอ้ย
มาเป็น
นี่มั่งนี่มั่ง
อ่า ของใช้ได้นะครับเนี่ยครับเนี่ยจานกดนะครับเห็นไหมครับอันนี้ทำสีเรียบร้อยแล้วนะครับอา
ตัว่หัวกับตัวไทยสอนเรา
อี พี ที่แล้วผม มาดิบๆนะครับ
มาก่อน
แต่ตอนนี้ทำสีเรียบร้อยแล้วนะครับก็ดูก็ค่อนข้างจะ แลดูดำทะมึนสวยงามนะครับนี่นะครับจานกดนะครับโช้คหน้านะครับโช้คหน้าสามตัวนะครับแล้วก็สแลกที่ล็อกแหนบนะครับแล้วก็นำมาใช้นะครับมันก็แลดูดีนะครับแล้วก็อ่าเครื่องออกออกไปออกมานะครับใช้สามต้นเนาะเห็นไหมครับ สภาพมันก็ ใช้ได้และโช้คเองก็ทำงานตามปกตินะครับ นี่นะครับ เราก็เอามาผสมผสานกันได้ครับพี่น้องเราของเหลือๆนะครับของเหลือๆแต่ทีนี้มันก็ต้องมีเครื่องออกเนาะแต่ นะครับใครมีก็บอกนะครับถ้าอยู่ในเขตจันทบุรีเนี่ยผมก็เดี๋ยวผมเอามาทำนะครับผมก็อยากจะทำให้ทีนี้ของผมมีแค่นี้ครับเนี่ยครับหน้าตามันก็เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับจานกดทำสีเรียบร้อยแล้วนะครับกดลงดีมากเลยครับ ก็ นี่ครับ ทำสี นะครับทำสีเนาะ นี่ครับสภาพมันนะครับ ของเก่าๆครับเก็บมาเก็บมาเราก็เก็บมาจากอู่เนาะ ซ่อมรถซ่อมอะไรแล้วเนี่ยนะครับมันก็ ใช้ได้แล้วแต่สมองเราครับว่าเราจะคิดทำอะไรประกอบมาเป็นอะไรนะครับนี่นะครับ
อืมถามยายอ่ะ
เก้าอี้ครับเก้าอี้สวยงามมากครับ